ยินดีต้อนรับสู่ WKP Auto ช่องของคุณสำหรับอัปเดตล่าสุดรีวิวและการวิเคราะห์เชิงลึกเกี่ยวกับเทคโนโลยีด้านการป้องกันประเทศ ยานยนต์ล้ำสมัยและโดรนยุคใหม่จากทั่วโลก หากคุณหลงใหลในเทคโนโลยีทางทหาร ยานพาหนะสุดล้ำและอยากติดตามข้อมูลเกี่ยวกับเครื่องจักรที่ล้ำหน้าที่สุดบนโลกนี้ อย่าลืมติดตามพวกเรา ในวิดีโอนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับ CH-5 Rainbow Fighter Drone รุ่นปี 2025 ซึ่งเป็นอากาศยานไร้คนขับที่โดดเด่นของจีน และยังคงเป็นที่จับตามองในวงการป้องกันประเทศทั่วโลก CH-5 หรือที่รู้จักกันในชื่อ เรนโบว์ 5 เป็นหนึ่งในโดรนรบที่ทันสมัยที่สุดของกองทัพจีน ออกแบบโดย Chinese Academy of Aerospace Aerodynamics โดรนรุ่นนี้ถือเป็นก้าวกระโดดสำคัญของระบบอากาศยานไร้คนขับที่มีสมรรถนะสูงและบินได้นาน CH-5 Rainbow รุ่นปี 2025 มาพร้อมกับการพัฒนาใหม่หลายด้าน สิ่งแรกที่โดดเด่นคือความสามารถในการบินต่อเนื่องยาวนานกว่า 40 ชั่วโมง สมรรถนะการบินไกลนี้ทำให้สามารถปฏิบัติภารกิจลาดตระเวน การเฝ้าระวังชายแดน และภารกิจโจมตีเชิงยุทธศาสตร์ได้อย่างต่อเนื่องเกินขีดจำกัดของระบบแบบเดิม ระยะปฏิบัติการสูงสุดของโดรนลำนี้เกินกว่า 6,000 กิโลเมตร ทำให้เหมาะสำหรับภารกิจระยะไกลโดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงหรือซ่อมบำรุงบ่อยครั้ง ในแง่ขององค์การออกแบบ CH-5 Rainbow โดดเด่นด้วยรูปทรงเพรียวลมเน้นหลักการลดการตรวจจับจากเรดาร์และเพิ่มประสิทธิภาพด้านพลศาสตร์อากาศ ปีกของโดรนมีความยาวกว่า 21 เมตร ช่วยให้มีความเสถียรและประสิทธิภาพสูงในขณะบินที่ระดับความสูงมาก ใช้เครื่องยนต์เทอร์โบชาร์จแบบเชื้อเพลิงหนัก ซึ่งให้ทั้งความทนทานและประหยัดเชื้อเพลิงที่จำเป็นต่อภารกิจระยะยาว CH-5 ไม่ได้เป็นเพียงแพลตฟอร์มสำหรับการเฝ้าระวังเท่านั้น แต่ยังเป็นโดรนรบอเนกประสงค์อย่างแท้จริง สามารถติดตั้งอาวุธนำวิถีความแม่นยำสูงได้หลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นขีปนาวุธอากาศสู่พื้นระยะไกล ระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์ หรือกระสุนอัจฉริยะ โดยมีรายงานว่าโดรนลำนี้สามารถบรรทุกอาวุธได้สูงสุดถึง 16 ลูกขึ้นอยู่กับภารกิจ ซึ่งทำให้ CH-5 อยู่ในระดับเดียวกับ MQ-9 Reaper ของสหรัฐอเมริกา และกลายเป็นกำลังสำคัญในสนามรบยุคใหม่ อีกหนึ่งจุดเด่นสำคัญของ CH-5 Rainbow Fighter Drone คือระบบเซ็นเซอร์ขั้นสูงติดตั้งกล้องตรวจการความละเอียดสูงทั้งแบบกลางวันและอินฟราเรด เรดาร์ภาพถ่ายแบบ Synthetic Aperture Radar และระบบตรวจจับอื่น ๆ ที่ช่วยให้สามารถติดตามเป้าหมายได้ทั้งกลางวันและกลางคืน ในทุกสภาพอากาศ เซ็นเซอร์เหล่านี้ให้ข้อมูลข่าวกรองแบบเรียลไทม์แก่ผู้บัญชาการภาคพื้นดิน ช่วยในการตัดสินใจได้อย่างแม่นยำและทันท่วงที ระบบรบของโดรนนี้เชื่อมต่อกับเทคโนโลยีลิงก์ข้อมูลขั้นสูง ช่วยให้สามารถสื่อสารกับศูนย์ควบคุมหรือโดรนลำอื่นแบบเรียลไทม์จึงเหมาะสำหรับทั้งภารกิจเดี่ยวและภารกิจร่วมกับอากาศยานแบบมีนักบินหรือไร้นักบิน บางแหล่งข่าวระบุว่ารุ่นปี 2025 ได้มีการพัฒนาเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์สำหรับช่วยเล็งเป้าหมายและระบบนำทางอัตโนมัติ เพิ่มขีดความสามารถในการปฏิบัติภารกิจบนสนามรบให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น จีนไม่ได้วางตำแหน่ง CH-5 ไว้สำหรับกองทัพของตนเองเท่านั้น แต่ยังนำเสนอเป็นทางเลือกที่น่าสนใจสำหรับผู้ซื้อจากต่างประเทศ ด้วยต้นทุนการผลิตที่คุ้มค่าและสมรรถนะที่โดดเด่น ทำให้หลายประเทศในเอเชียแอฟริกาและตะวันออกกลางให้ความสนใจที่จะจัดหากำลังโดรนรบรุ่นนี้มาเสริมความแข็งแกร่งให้กับกองทัพของตนเอง CH-5 Rainbow Fighter Drone ถือเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของวิวัฒนาการด้านสงครามโดรนและเทคโนโลยีไร้นักบิน ซึ่งกำลังเปลี่ยนแปลงแนวทางการปฏิบัติการทางทหารในอนาคต ด้วยจุดเด่นด้านการบินได้นานบรรทุกอาวุธได้มากเซ็นเซอร์ทันสมัยและความสามารถในการรบทำให้โดรนรุ่นนี้เป็นอีกหนึ่งตัวแปรสำคัญในสมรภูมิอากาศยุคใหม่ หากคุณชอบวิดีโอนี้และอยากติดตามเนื้อหาล่าสุดเกี่ยวกับโดรนทหาร ยานพาหนะยุทธวิธีและเทคโนโลยีล้ำยุคต่างๆ อย่าลืมกดติดตาม WKP Auto ด้วยนะครับ การสนับสนุนของคุณคือแรงผลักดันสำคัญที่ทำให้เราสร้างสรรค์วิดีโอคุณภาพดีแบบนี้ต่อไป ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไป